แม่งเหนื่อยว่ะพักก่อนเถอะ
โอเค เดี๋ยวกูไปซื้อน้ำก่อนแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวกูนั่งรอตรงนี้นะ
ได้
แม่งกูมีเรื่องจะระบายว่ะ
เป็นไรวะ
คิดดูนะมึงงานที่ให้กูแม่งโคตรเยอะเงินเดือนกูนิดเดียววันที่กินเลี้ยงกูก็ไม่ได้ไปหุ้นก็ตกราคาทองก็ขึ้นค่าเงินบาทก็ร่วงแม่งยังจะเปิดอาเซียนอีกยิ่งคิดแม่งยิ่งเครียด แม่งงานนั้นมึงดูดิแม่งกูทำแทบตายแม่งกูได้นิดเดียวกูอยากรู้นะว่าแม่งถ้าไม่มีกูในออฟฟิศแม่งจะเป็นไงวะ ไหนจะทางพันช้านิดช้าหน่อยอ่ะแม่งจับผิดอยู่นั่นแหละทำงานกูไปทำงานเช็คเช็คเช็คอยู่นั่นแหละกูจะหมุนน็อตให้ดูมึงจะดูไหมช่วงนี้แม่งป่วย <coughs> หมอไม่เข้าใจแม่งกูบอกว่ากูเป็นใคร <coughs> หมอบอกให้กูนอนโรงพยาบาลกูจะเอาเงินไหนไปจ่ายกูไม่เข้าใจ
Only you. สดชื่น สดใส ดื่ม Brightly